รถไฟ CR450 รถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ อยู่ระหว่างทดสอบการเดินรถ บริษัท China State Railway Group ระบุว่า รถไฟ CR450 เป็นรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการทดสอบ และใช้งานจริงอยู่ที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟ CR450 รุ่นต้นแบบ เปิดตัวในกรุงปักกิ่ง เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา วิศวกรติดตั้งเซ็นเซอร์บนราง ทำให้ส่งข้อมูลน้ำหนักจากทั้ง 8 ล้อ ไปยังระบบคอมพิวเตอร์ได้แบบเรียลไทม์
在减轻的时候，你还得保证它的强度是
ผู้ช่วยนักวิจัยของสถาบันยานยนต์ China Academy of Railway Science Corporation กล่าวว่า
不会降低的，甚 至还要提高一 些，因为它速度更高了嘛。就像人一样，你要瘦，要
ในการทดสอบต้องทำให้มั่นใจว่า
足够的重。一个是结构变化，一个是
รถไฟจะวิ่งได้อย่างเสถียรเมื่อความเร็วสูงขึ้น
材料的变化。
ตัวถังรถไฟรุ่นนี้ใช้วัสดุใหม่ เช่นคาร์บอนไฟเบอร์ และแมกนีเซียมอัลลอยด์ ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยี Topology และใช้มอเตอร์แม่เหล็กถาวร โดยทีมพัฒนารถไฟ CR450 มีการทดสอบการวิ่งด้วยมอเตอร์ตัวเดียวในสถานการณ์ต่างๆ กว่า 40 สถานการณ์
我们的舒适圈，
นักออกแบบอาวุโสจากศูนย์วิจัยวิศวกรรมการขนส่งทางรางแห่งชาติ CRRC ระบุว่า
就是把以前约定俗成、相对成熟的一些东西，都要的去做适配性的修改，或者说
ทีมงานพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ
推翻掉，
ที่สอดคล้องกับแนวโน้มเทคโนโลยี
然后想结合。
我们是一路追赶过来的，知道这个路上有多少的不容易，
อย่างต่อเนื่อง นักออกแบบอาวุโสจาก CRRC ชิงเต่าซีฟางกล่าวว่า
所以呢，要想保持这个世界领先，
ถ้าเราไม่พัฒนาคู่แข่งก็จะตามทัน
我们就要不断的探索，来更新技术，
ดังนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมผ่านนวัตกรรม
用创新驱动引领行业的发展。
今天测试的结果，这个指标还是很优异的，对，
ขณะที่ผู้ช่วยนักวิจัยสถาบันยานยนต์กล่าวว่า ผลการทดสอบระดับเสียงในการเดินรถเป็นที่น่าพอใจ
对对对，远低于我们的这个限值了。就是多少我现在还不能透露，但是确实是很好这个测试。
ทีมงานใช้เวลาพัฒนารถไฟความเร็วสูง CR450 กว่า 7 ปี โดยคาดว่าปีนี้จะผ่านการทดสอบอย่างเต็มรูปแบบ